สวัสดีค่ะ เคตี้โฮการิหรือแพตตี้ค่ะ ตอนนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือเรียกกันในนามว่า CAT นั่นเองค่ะ CAT เป็นรัฐวิสาหกิจและเป็นผู้นำด้านให้บริการโทรคมนาคมชั้นนำของชาติ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและคุณภาพที่ได้รับมาตรฐาน นอกจาก CAT จะให้บริการด้านโทรคมนาคมเป็นหลักแล้ว CAT ยังช่วยส่งเสริมและสนับสนุนด้านกีฬาอีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะแพตตี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกีฬาชนิดหนึ่งที่ CAT ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอด หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของอินทรีสีส้ม หรือสโมสรฟุตซอล CAT FC นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นแพตตี้ขออนุญาตเรียกคุณอาว่าคุณอาสนอนะคะ
ครับผม
แพตตี้อยากให้คุณอาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของสโมสรฟุตซอล CAT FC ฟังหน่อยค่ะ
ครับผม สโมสร CAT FC นะครับเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปี 2552 ด้วยการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งไทยแลนด์ฟุตซอลลีกครั้งที่ 1 นะครับและได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เราเป็นทีมรองชนะเลิศนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราส่งเสริมกีฬาประเภทนี้ก็คือ เรามีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่ เราไม่มีสนามฟุตบอลขนาดใหญ่สำหรับการฝึกซ้อม และส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันภายนอก เรามีสนามฟุตซอลสำหรับการฝึกซ้อมและแข่ง และสามารถส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันภายนอกได้ ประกอบกับในช่วงเวลานั้นจนถึงปัจจุบัน มีการส่งเสริมการแข่งขัน กีฬาในร่มประเภทฟุตซอลนี้มากมายในทั้งในกรุงเทพปริมณฑล และต่างจังหวัดเห็นได้จากมีการแข่งขัน มีสนามแข่งขัน มีสถานที่ฝึกซ้อมให้เช่าสำหรับพวกที่ชอบกีฬาประเภทนี้ ซึ่งจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ คนทั่วไปรู้จักชื่อแคท มากยิ่งขึ้นครับ
สุดท้ายแล้วคุณอาสนอมีการวางแผนกับอนาคตของสโมสร CAT FC อย่างไรบ้างคะ เช่นมีการซื้อนักเตะจากชาวต่างชาติ หรือผลักดันเยาวชนจากสถาบันต่างๆ ให้มีโอกาสเล่นในระดับสูงขึ้น หรือมีนโยบายอื่นอีกไหมคะ
ครับเพื่อให้เป็นไปตาม นโยบายของเรานะครับ ที่ต้องการเป็นอันดับต้นๆของ ลีกนะครับ จะพยายามหาเด็กและเยาวชนรวมทั้งนักศึกษาจากสนามแข่งขันจากสโมสรต่างๆ รวมทั้ง สถาบันการศึกษานะครับที่มีแววและความสามารถเข้ามาร่วมทีมเพื่อให้ทีมเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งเราจะพยายามหานักกีฬาทีมชาติและนักกีฬาต่างชาติที่มีความสามารถนะครับให้เข้ามาร่วมทีมของเราเพื่อให้ทีมเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พี่ต้องขอขอบคุณคุณอาสนอตำแหน่งประธานุกรรมการกีฬาฟุตบอลและฟุตซอล CAT FC เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ตามแพตตี้ไปดูการซ้อมฟุตซอลของสโมสร CAT FC ที่สนามกีฬา 19 ปีกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแพตตี้ก็อยู่ที่สนามซ้อมฟุตซอลในอาคาร 19 ปีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูพวกพี่ๆเขาซ้อมกันนั้นแพตตี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับผู้ช่วยโค้ชหรือพี่ตุ้มนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะในทีม CAT FC มีเทคนิคอะไรในการแข่งขันบ้างคะ
ก็คือเราก็ต้องดูอะครับ ว่าแต่ละครั้งเราเจอกับทีมไหนทีมอะไรเขาเล่นเทคนิคแบบไหนเราก็ต้องมาแก้เกมหรือทำเกม เพื่อให้เจอกับทีมนั้นๆครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้พี่ตุ้มมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆของ CAT FC ไหมคะ
ครับก็อยากจะฝากบอกแฟนๆนะครับให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ ทุกๆครั้งที่ Cat FC ลงสนามครับอยากให้แฟนๆมาเชียร์กันเยอะๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพวกพี่ๆเขาซ้อมฟุตซอลกันต่อเลยค่ะ ส่วนแพตตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ